วันนี้เราจะมาสร้างรถในฝันของเราขึ้นมา สายซุปเปอร์คาร์ชิดซ้าย สายซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ชิดขวา สายซาเล้งเดินมาข้างหน้า สายรถบ้าๆมาเลยโว้ยเราจะเอาเศษไม้เศษเหล็กแล้วก็ผสมกับมอเตอร์ไซค์เครื่องตัดหญ้าแถมอะไรเก่าๆมือสองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเอามา mix เป็นระบบเดียวกัน มันจะออกมาเป็นยังไงกันวันนี้ สวัสดีครับทุกคนและวันนี้เนี่ยผมภูมิใจนำเสนอมากเลย เป็นรถนวัตกรรมใหม่ที่ยิ่งใหญ่มากเฮ้ยระวังระวังระวัง
ไปเลย
สวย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  เบรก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 และนี่คือรถนวัตกรรมของ hiend เรานะครับผมเป็นรถไฮบริดซุปเปอร์คาร์นะครับผมเปิดประทุนตลอดเวลา
โอ้โห ไฮบริดด้วยเหรอ
เนี่ยมันคือรถในฝันของเรานะครับของผมคนเดียวนั่นแหละ ไอเดียบันเจิดมากเราไปซื้ออะไหล่ DIY ซึ่งรถทั้งคันเนี่ยผมบอกเลยว่าผมใช้งบประมาณแค่ 3,000 บาทนะเว้ย 3,000 บาทได้คันขนาดนี้คือมันเจ๋งมากนะครับเพราะว่ามันมีทั้งโครงเหล็กที่เอามาเชื่อมต่อกันล้อสุญญากาศไม่ต้องเติมลมไม่มีแฟบความเสี่ยงก็คือเราไม่มีโช้คอัพถ้าเกิดเราไปเจออะไรที่มันเป็นลูกระนาดเนี่ย
โอ้โห
อาจจะมีหักได้นะ
นี่ไง รถอาจจะแตกออกจากกันเลย
อะไรครับลูกหนูจะไปอีกแล้วเหรอหนูชอบแย่งซีนนะเดี๋ยวนี้หนูโตแล้วหนูสวยนะคะคนสวยค่ะ
โอ้ ยป้าป้าบ้านหนูสวยด้วยคืน
คนสวยนะคะ เก่งมากค่ะลูกไปเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันก่อนนิดนึงตัวนี้จะเป็นคันเร่งนะครับเราก็สามารถที่จะเหยียบไปอย่างนี้นะตัวมอเตอร์นะครับคือผมเอาเครื่องตัดหญ้านะมา DIY
เฮ้ยเดี๋ยว 3,000 นี่ได้เครื่องตัดหญ้าด้วย
มันเป็นตัวเครื่อง ใช่เครื่องมอเตอร์เนี่ยมันเป็น2จังหวะนะครับทุกคนนะเราเชื่อมกันระบบเนี่ยไม่ต้องอธิบายมากมันยุ่งยากนะครับแล้วก็เอาล้อเก่าๆอ่ะเอามา DIY เอามาติดทำเป็นโครงเหล็กแล้วก็เชื่อมถังน้ำมันเวลาคันเร่งมาเราผูกไว้ไอตัวมอเตอร์ก็จะทำงานทำให้ฟันเฟืองมันหมุนล้อตรงนี้ก็จะหมุนเรียบร้อยเสร็จปั๊บตรงนี้จะเป็นเบรกนะครับทุกคนนะอันนี้จะเป็นสายพานเบรกเห็นปะเวลาขยับมันก็จะแบบเนี่ย
มันจะดึง
มาตึงมันจะดึงไว้ให้เราเบรกได้นะครับยังไม่มีระบบถอยหลังนะครับ
ใช้ตีนระบบตีน
ไม่ สังเกตการวางเครื่องแบบรถสปอร์ตเลย วางไว้ข้างหลัง
แล้วโชว์เครื่องเป็นแบบว่าใยแก้วการออกแบบรถตัวนี้เนี่ยออกมาให้เป็นแบบเหมาะกับคนสมัยใหม่และสไตล์ของเราเนี่ยเวลาอยากจะพักที่ไหนอยากจะแคมป์ที่ไหนก็สามารถนอนได้เลยเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเราออกแบบมาเป็นเตียงนอนนี่
ใช่
พื้นที่กว้างขวางนะครับบอสลองขึ้นไปนอนให้กับเพื่อนๆดูหน่อย
ว้าว
สบายละ
ชิว
แล้วเราก็มีเตียงนอนนะครับผมที่จะเอาไปปูนอนกันวันนี้
ก็มีหมอนแล้วก็มีผ้าห่มเตรียมพร้อม่
ใช ตรงจุดบริเวณตรงนี้ที่พี่เมย์ยืนอยู่นะครับเป็นที่นั่งหรือว่าอันนี้จะเป็นหัวเตียงมองเป็นจินตนาการเป็นหัวเตียงนะ
มีหัวเตียงด้วย
โหขาดโคมไฟนะเนี่ยวางหัวเตียง
ใช่ ใช่ สมมติเราวางของวัตถุดิบในการทำอาหารไว้ตรงนี้เราทำย่างอะไรกินตรงนี้เราหันหลังมาตรงนี้คือโต๊ะโอ้
อ๋อ
เพียบ
ย
กิน
พร้อม
ใช่ยืนกินกันแบบใครอยากยืนกินก็ยืนตรงนี้ใครอยากนั่งก็นั่งตรงนี้นะครับทุกคน
อย่างนี้กลางสี่แยกก็มีคนนอนอยู่ตรงนี้ได้
ใช่ ใช่พวงมาลัยนะครับก็คือเราเอามาจากจักรยาน เนี่ยเอามาเดียวไป
มันจะหลุดไหมเนี่ยโอ้
ไม่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไงเพราะว่างบมันน้อยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก้มต่ำก้มต่ำสิครับก้มต่ำเดี๋ยวเรายังไม่ได้ทดลองการขับขี่เราทดลองไปนิดเดียวเองวันนี้มีแขกกิติมศักดิ์แก๊งหมีมาด้วยเดี๋ยวผมไปชวนแก๊งหมีแป๊บนึงไปเที่ยวไหมครับครับผมครับผมพูดยังไงครับผมอะไปเที่ยวไหมครับ
เจ๋งนะ
เรียกพ่อครับก่อนลูกพ่อครับ ไปเที่ยวนะครับผมหนูจะไปเที่ยวที่ไหนลูกพาพี่ๆเขาไปเที่ยวที่ไหนครับพูดไม่รู้เรื่องเลยโอ้เวลาไม่ <laughs> อะคือแม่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 โอเคพอแล้ว หน้าเหมือนกันมากลูกนี่แม่อันนี้ลูกหน้าเหมือนกันเลยอาฟงครับผมก็ไปเที่ยวได้ไหมครับเดี๋ยวป้าพาไปเที่ยวอันนักฟังนักฟังฟังก็ไปนะโอเคเราจะพาทุกคนนะครับผมไป เดี๋ยวป้าพาไปนั่งรถและพ่อครับดีๆลูกพ่อครับ แต่พ่อครับ ไม่พ่อครับ พ่อครับ พ่อครับ อ่ะแก๊งหมีขึ้นมาแล้วขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยมา
พร้อม
ก่อนที่เราจะไปกันนะครับทุกคนนะเราต้องเติมพลังกันก่อนด้วยสแน็คแจ็คขนมดีของคนดี2รสแซ่บนะครับวันนี้ห่อสีส้มรสกุ้งคั่วพริกเกลือนะครับที่ผสมผสานความเปรี้ยวเผ็ดมันเค็มให้เข้ากันอย่างลงตัวแล้วก็พอดีมากๆรสชาตินี้ใครชอบยกมือขึ้น
โอ้โหอะไรเปรี้ยวๆก็เอาหมดเลย
แซ่บมากๆกินแล้วสดชื่นแต่ว่าอีกรสชาติหนึ่งก็ไม่แพ้กันนั่นก็คือห่อสีน้ำเงินรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy อร่อยเด็ด รสชาตินี้เนี่ยหอมหอยเชลล์ย่างมากนะครับเพื่อนๆครับเป็นหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ด้วยนะ
กลิ่นมันโชยกลิ่นมันโชย
กลิ่นหอมมากอร่อยจริง ทั้งสองรสชาตินี้นะครับอร่อยไม่แพ้กันเลยนะครับใครที่สนใจอยากจะไปซื้อเนี่ยหาซื้อที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับทุกคนหากินง่ายมากๆเลยขอบอกว่าต้องไปลองดูมันแซ่บจริงๆนะครับเพื่อนๆกินไป ได้กินไปแบบว่าดู YouTube ไปอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวป๊าป๊าจะทดสอบเครื่องดูนะก่อนแน่นๆอย่าตกนะพี่เมย์ต้องคอยดูแลแก๊งหมีดีๆนะ
พร้อมสตาร์ทแล้วเนี่ยพร้อมสตาร์ทแล้ว
จับดีๆไว้นะถ้าเกิดหนูตกมันไม่มีใครช่วยหนูได้เลยนะปกติอันนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิดดับเครื่องนะครับถ้าเกิดเราจะให้เครื่องสตาร์ทติดเราต้องเอาลงทุกคนเห็นเส้นเหลืองๆนี้ป่ะอันนี้เนี่ยเราต้องปั๊มให้น้ำมันเนี่ยมันเข้าตัวเครื่องก่อนนะกดปุ่มนี้นะครับปั๊มปั๊มปั๊มขึ้นไปเรื่อยๆทุกคนสังเกตนะครับว่าน้ำมันมันจะวิ่งในเส้นนะโอเคผมว่ามันน่าจะเข้าเรียบร้อยแล้วว้ายเนาะ
เลอะ
เติมน้ำมันเรียบร้อยมาเฟียมาเฟียเต็มจอไปเปล่าลูก เต็มจอมากเลยนะเอานะ เฮ้ย
มันมาแล้วมาแล้ว
เ
โอ้โหโคตรเลยเฮ้ยล้อฟรีล้อฟรี
อันนี้น้ำหนักรวมกันเนี่ยประมาณ200 โลได้เลยนะ คนเยอะมากพร้อมนะ ไป เฮ้ยล้อพัง
ชิบหาย
ล้อ ไม่นะ
มันหักไปเลย
ดับรถกันไหมอ่ะ
เดี๋ยวมันยังพอวิ่งได้อยู่ป่าวะ
ได้เฮ้ย
ว่าอยากปลอบใจนะแต่บอสบอกมันพัง
มันพังแล้วว่ะ ตรงนี้มันเป็นเหล็กเส้นเลยนะขนาดเป็นเหล็กเส้นเนี่ยมันรับน้ำหนักเราไม่ได้ดิพี่เมย์แม่ง
พี่เมย์
กินเยอะ
อ้วน
ไม่อ้วน
มันปัดอ้วน หนูแหละหนูแหละกับป้าบอกอย่ากินหนมเยอะเลยหนูอ่ะ
อันหนูไม่ได้กินนมเยอะนะป๊าป๊า
หนูไปวิ่งออกกำลังกายเหนื่อยนะเอาไงดีวะชีวิต
เฮ้ยแต่ผมว่าเหล็กอ่ะมันเราดัดกลับได้นะ จะได้แล้วเราซ่อมมันได้
เฮ้ยได้แล้วนี่
เนี่ยได้ละตรงแล้วนะ ไปซื้อของแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทุ่งนาดีกว่า Let's go
อะไรปาน
พี่แม่เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เกิดปัญหา น้ำหนัก มัน overload ว่ะแต่ว่ายางด้านหลังเราคือปกติมากเลยนะฮะไอ้พวกเนี้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันมีปัญหามากเลยแบบเอาไงดีวะบอสจะไปกันต่อได้ไหมเนี่ย มันหักเลยอะอุ้ยแตกเลยเหรอ
พี่เมย์ดูดิ ใช่อันนั้นก็แตกอันนี้ก็หักเอ้า
เหล็กแตกหักหมดเลยเหรอ พี่รู้แล้วทำยังไงบอสก็อยู่อย่างนี้ได้ป่ะ
ได้
โอเคไปพี่โอไป
ผมยกไหวนะเอาตรง
เอาจริงเหรอ
ผมยกไหว
คือปกติจริงๆแล้วผมควรจะทำล้อเพิ่มอีกประมาณ4ล้ออ่ะ2
อะไร
อ๋อให้มันแบบว่า
คู่อ่ะ ใช่ให้มันรับน้ำหนักได้ดีขึ้นเพราะว่าตอนแรกที่ลองอ่ะคือมันไม่มีพี่เมย์กับบอสแต่ว่าพอน้ำหนักมันเยอะขึ้นวันนี้ขนาดเรายังไม่ใส่ฟูกใส่เตียงอ่ะ
เฮ้ยได้ไม่หนักเลยไม่หนักเลย
มันยกเลย
ไปเลยเต็มแรง
เป็นไงรถในฝันของพวกเราผมบอกแล้วเนี่ยแหละรถในฝัน
ผมคิดว่ามันคงต้องฝันเอาอย่างเดียว
เรายกล้อล่ะ
เอาลองเล่นเครื่องนี้ ได้ว่ะได้ว่ะ
ล้อพี่อู ล้อ
ทำไมมันหลุดไปทีละล้อล่ะ แย่แล้ว เอ้ย เอ้ยเอ้ยรถไฟฟ้า
ไปแล้ว
ไว้
หาย
เครื่องน้ำหาย
อยู่นี่อะไร
เอามาพี่อ่ะดีนะไม่คว่ำอ่ะดีนะไม่ตกน้ำอ่ะ
เออดีมันไม่ทับนะนี่
ใช่ดึงขึ้นไปก่อนช่วยกันดึงขึ้นไปก่อน
เดี๋ยวมันจะดึงยังไง
3 2 1ดึงขึ้นไป
โอ้ย
เมื่อกี้ถ้าเกิดเราตกลงไปแล้วมันทับพี่นี่โอ้โห เฮ้ยอยู่ในฝัน ขึ้นมาเราอยู่แค่นี้เรายกไปดีกว่าวะนะไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเตียงของพวกเรานะครับยังสามารถ
เออ
นอนได้
เดี๋ยวเราจัดที่นอนกันอยู่ตรงนี้ก่อน
ผมยกไหวนะเอาตรง
We gonna fly baby
ผมกลัวมันไม่แรง
ตอนนี้เรามาปิกนิกกันแทนแล้วนะครับรถในฝันของเราเนี่ยไปแล้วเอ้ยแต่ว่าเป็น
เตียงไง
อย่างดี
เตียงนอนสำหรับที่พักเราวันปิกนิกเราไหนลองนอนโชว์เพื่อนๆหน่อยพี่เมย์
สบาย
สบายไหมนุ่มไหมพี่เมย์นอนกลางทุ่งนาโอ้โหโคตรสวย
รถเลย
นี่เราก็จะออกแบบเตียงนอนให้เรามาเป็นแบบนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆมันต้องขับได้ด้วยแต่ว่ามันผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราแก้ตัวใหม่อาจจะทำแบบติดเรือข้างๆแล้วติดมอเตอร์ใบพัดแล้วก็ลงน้ำ
ลงน้ำเลย
ลงน้ำเลยใช่ไหม
เลยใช่
อันนี้กิ้งได้ด้วยนะ
อันนี้คือทุ่งนาของที่บ้านผมนะครับตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าแล้วมานานนานแล้วตอนนี้ก็ให้เกษตรกรเช่าพื้นที่ไปทำนาเขาก็จะทำนาประมาณนี้ตอนเด็กๆผมจำได้ที่เรามาทำข้าวจี่อ่ะข้าวเหนียวปิ้งกับไข่อ่ะ
อ๋ อ
จริงๆตรงเนี้ยบรรยากาศ
แล้วลมอากาศช่วงหน้าหนาวอ่ะ
ใช
นี่ต่อนเด็กๆอู๋ไม่ชอบเล่นอย่างนี้แน่เลยแล้วก็ปีนขึ้นไปใช่ปะ
อะไร อะไร อะไร
นี่
ฟืนพวกนี้เนี่ยเป็นธุรกิจนะครับเขาจะเอาไว้ทำเป็นถ่านเวลาที่ทำถ่านก็คือเขาจะเผาไฟให้มันร้อนๆแล้วเขาก็จะเห็นไหมเห็นรูตรงนั้นไหมครับเพื่อนๆ
เห็น
พอมันร้อนปุ๊บแล้วเขาก็จะสังกะสีมาปิดมันก็จะเป็นถ่านที่เราใช้กันนะครับอ่ะร้อนแล้วบอสมาน้ำมันลงเลยอันนี้เราก็จะเตรียมน้ำมันไว้ในการทอดไก่ของเราเพื่อนๆก็ช่วยกันทำอาหารไปนี่ก็คือความสุขของการตั้งแคมป์นะครับเพื่อนๆก็จะชิวๆไปบริเวณนี้รับประทานอาหารด้วยกันนะครับผมส่วนผมก็อู้งานสบายใจ
โอ้นอนพักก่อนก็ได้
ใช่ไหม
เดี๋ยวตื่นมาก็จะมีของกินอร่อย
กินอะไรอ่ะ
ใช่
โอ้ยรับแสงแดดอ่อนๆใกล้จะเย็นนะครับแล้วก็บรรยากาศไม่ร้อนไปนะ ดูวิวครับ
ชิลมาก
ตรงนี้ก็จะมีวัวมากินหญ้าด้วยนะ
<laughs> โอ้ปรุงรส
มีวัวมา โอเคพอละเดี๋ยวมันเดือด
เฮ้ยหอม
จากนั้นก็รอผมว่าได้พร้อมไก่สุกพอดี
ใช่เหรอลอง ยังเลย เบาอยู่เลยต้องร้อนกว่านี้อีกเท่านึง
โหผมนี่นักซิ่งเลยใจมันลุกเลยอ่ะ
เทไปเลยเทไปเลย
โอ้โห เดี๋ยว
มันเดือดมากเลย
ใช่
ระวังระวังมันพุดพุดพุดออกมา
โอ้ย ดีนะเราใส่น้ำมันพอดีอ่ะไม่งั้นมันล้นออก หมดแล้ว ว้ายมันตอบเร็วมาก ไฟแรงไงไฟเราแรง เจ็บ
เออ
เอาไว้เวฟ
เออเออใช่เอาขึ้นเลยไหม
โอ้โห
โอ้
อันนี้ขนาดเราไม่มีไฟแล้วมันยังเดือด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 เลย
ระวังนะระวังกระทะคว่ำนะพี่
ใช่ได้ โอ้ยน้ำจิ้มมันก็จะหวานหวานหน่อย
คิดถึงไก่ทอดหาดใหญ่เลยอะ
เก้าอี้ตามธรรมชาติของพวกเราก็ประมาณนี้
ไหนขอดูซิขอดูข้างในหน่อย
พอดีเป๊ะ ยังไม่เดือดอ่ะ
เหรอ เดี๋ยว
ไม่ได้เรื่องเลย
ไม่เอา
ไม่ได้เรื่อง
เดี๋ยวคนมาทีเดียว
โหลมันทำถูกวิธีหรือเปล่า
ไม่ผมว่าผมทำถูกแล้ว
ผมว่าเปรียบไม่ใช่ควันมันขึ้นไปแล้วเหรอแล้วเราไม่ได้สังเกตใช่แล้วมันหมดแล้วมันสุกไปแล้ว
น่าจะหมดไปแล้วอ่ะ เรามัวแต่ทอดไก่กันอยู่
ไม่สุกไม่แล้วเนี่ยเอาจานมาหน่อยดิทำไมเสียงมันซาบซ่าขนาดนั้นนะ
อันนี้คือไม่ได้อยู่บนเตาถ่านแล้วเนี่ยไม่ได้
ฮะ
โอ้ย
เดี๋ยวตาบอดแล้ว
โอ้โหเสียงดังแปะเลยอ่ะ
มันแสบ
อุ้ย
น้ำตาไหลเลย
มันแสบ
โอ้ยหิวมีข้าวเหนียวไหม
ร้อนๆมาจิ้มน้ำจิ้มอย่างเงี้ย
อุ้ยช่ำ
เอาเลย
ขอ อันเล็กๆก่อนมันร้อน
อ้าว ร้อน อร่อยจังวะ
ครบนะ
รสอะไรวะ
เนื้อไก่สุกพอดีเลยเห็นไหม
อู้เร็วเนาะ
สุกพอดีเลยของผมสุกพอดีเลย
ใช่
โอ้ย
ไอ้
ร้อน
นี่ครับผมนี่ไก่มะเร็งไก่มะเร็งเต็งๆกินแล้วเที่ยวสวรรค์
<laughs> เออยังไม่ได้ชนเลยโห
โดนแล้ว
ปิง
หอมมาก แดดเริ่มหมดแล้วเริ่มเย็นแล้วอีกสักพักหนึ่งเนี่ยน่าจะมืดแล้วนะครับฝากขนมสแน็คแจ็คสองรสชาติด้วยนะครับผมห่อสีส้มรสกุ้งคั่วพริกเกลือแล้วก็ห่อสีน้ำเงินพอยเที่ยวภูเขาไฟ spicy หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยเพราะสแน็คแจ็คเป็นขนมดีของคน
เด้
รถทาง
รถผัก
ผิดแผนไปหน่อยนะครับผมแต่ว่าครั้งหน้าถ้าเกิดพี่อู๋ DIY อะไรไม่มีผิดอีกแน่นอนพี่อู๋มีแผน DIY เรือดำน้ำด้วยอันนี้พูดจริงๆ
เออเลิศ
เมื่อเพิ่งพูดกันสดๆร้อนๆเมื่อวานเลยว่าจะทำเรือดำน้ำยังมัน
เฮ้ยแต่มันยังไม่มีใครทำเลยนะ
แล้วมีใครเขาทำเครื่องบินหรือยัง
ทำยาก ทำ สำหรับวันนี้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสุดสลายบ๊ายบายจ้า ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วย
เอ้ยเรารับพนักงานฝ่าย QC เข้ามาด้วยไหมให้เขาตรวจสภาพสินค้าก่อนออกใช้งานจริง
โตมากเลยพี่เมย์เนี่ยจริงๆอ่ะเป็นเพราะพี่เมย์เนี่ยดูกินดิ
พี่เมย์ตัวหนัก
โอ้ยดิฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้
อะไร โอ้แต่บรรยากาศตรงนี้สวยมากอะพี่เราดูดิ
ใช่
แคมปิ้งอะ
ร่มรื่น ผมขอไก่อีกอันหนึ่ง